ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกทุกท่านเนาะจ้ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวย เบิกทรัพย์พารวยสิพา พ่อแม่พี่น้อง โทรสัมภาษณ์ แม่หมอนะคะ แม่ไม่อยากดังเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นนัดปล่อยจ้ะมื้อนี้นัดปล่อยเลขนะคะ หลังจากวิ่งเก้ามาตัวเดียวเนาะค่ะเลขของแม่หมอ ก็มีเทิงเลขลับแล้วก็เลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็ โทรเอาฝนก็ตกเนาะจ้ะ เดินทางไปเฮ็ดคลิปทำคลิปก็ลำบาก แล้วก็จะมีสายลับสายโทร นะคะ สายลับเพิ่นก็ บ่ออกกล้องเอาแต่เลขมาให้ปล่อยก็มีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าดูก็มีเนาะจ้ะ เอฟ ซี ก็มีเทิงโทรเทิง เฮ็ดคลิปเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะจ้ะ ช่วงนี้สายโทรจะแม่นนะคะ สายโทรเข้าบ่อยเนาะค่ะ แอดก็เลยได้โทรสัมภาษณ์งวดที่แล้วก็ รู้สึกว่าสิเน้นไปทางสายโทรหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แนวทางมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ ชอบก็จังตาม ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะค่ะก็ใช้สติในการดึงฉลากกินแบ่งเนาะค่ะก็บ่ได้สนับสนุน ในการเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ เสนอเป็นการวิเคราะห์แนวทางสถิติความเป็นไปได้เนาะค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยายนเนาะจ้ะเนาะ
อีกครึ่งชั่วโมงค่อยโทรได้ไหมคะ
โอ้ได้จ้ะแม่
จับเล
มารอเนาะ รอแม่หมอกำลังเก็งเลขพอดีพอดีโทรไปจังหวะพอดี เดี๋ยวอีกสักครู่ให้เพิ่นคำนวณจับคู่กันเข้าก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะปล่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ จะเก้าโมงแล้วนะคะก็โทรเช้าอยู่ กำลังจับเลขพอดีเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดรอไว้ถ่าเนาะจ้ะ
ฝัน
แม่พันฝันบ่จ้า
เลขสัญจรเป็นจังไดบุกับว่าแน่ก็มันสิออกแม่อาจสิฝันจังสินะ
<laughs> ค่ะ ก่อนอื่นสวัสดีแม่หมอค่ะ
สวัสดีค่ะเบิกทรัพย์สวัสดีเอฟ
โอ้จ้า
ซี ทุกคน
ตามนัดเนาะจ้าเนาะหลังคืนวันพระ
ค่ะ งวดที่แล้ว เอฟ ซี ถูกกันไหมเนาะ
จังว่านั่นแนว
หกเจ็ดหกเจ็ดหกห้าห้าเจ็ดฟันบน เอฟ ซี ถูกไหมเนาะ
สิบ่ถือคือบ่แม่ซุ่มโทรไปเพิ่นถือบ่
บ่มีหม่องฟิว
<laughs>
บ่มีหม่องฟิวเลย
จ้า
หลวงปู่อยู่ยโสยังโทรก่อนหมู่
โอ้
เพิ่นหนักเด้เฮาว่าฟันบนโอ้เพิ่นได้เงินแสนตัวพันน่ะซื้อพันเมื่อไงพันเงินเลย
อืม ปาดหกเจ็ดเอาบ่จ้า
หกเจ็ดหกห้าห้าเจ็ดปูกับฟันมันกอมๆนี่แล้วคงว่าฟันบนเนาะสั่น
อืม วันนี้เลขวิ่งแม่ก็อยู่หลักเก่าบ่จ้าหลักเก่าคือเก่า
เลขวิ่งนี่เก้านั่นแหละเก้ากับแปดนะฟันบนน่ะเก้ากับแปดนะ
ค่ะเก้ากับแปด
ค่ะล่างนี่ฟันล่างฟันล่างหนึ่งกับศูนย์
ล่างหนึ่งกับศูนย์
ค่ะเลขมันก็ยังไม่นิ่งบัดนี้เลขสัญจรนะเบิกทรัพย์เราก็ปล่อยเลขวิ่งให้ เอฟ ซี ก่อน
จ้า
บอกเลยเลขมันต้องมีมาให้เห็นนี่แหละหนึ่งกับศูนย์นี่สวยมากล่างน่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเอาเลขล่างนะ เอฟ ซี ก็มีศูนย์เก้า
อืมล่างบ่จ้า
เลขล่างหนึ่งเก้า
เดี๋ยวนะแม่ล่างอันตัวแรกมีศูนย์เก้า
หนึ่งเก้า
ฮะศูนย์เก้าแม่นบ่
ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าค่ะ
โอ้ ศูนย์เก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าล่าง
ให้เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อน
จ้า
ค่ะ
บนเดจ้ายังบ่ทันได้
บนมันก็มีปล่อยเลยบอก
การ
แม่ก็ทำได้เก้าเนาะ
จ้าจ้าปล่อยเลยก็ได้แม่เฮาก็มาฟันเอาโค้งสุดท้ายคันแม่บ่คันได้
บนของแม่มีแปดเจ็ด
บนแปดเจ็ดจ้า
มีมีแปดเจ็ดเด็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะมันจะขึ้นบนลงล่างคุณแม่ก็ไม่รู้และตัวรองมันเจ็ดเก้าเบิกทรัพย์
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดก็เจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะมันมีอย่างนี้
ค่ะ
แต่แม่คิดว่างวดนี้เลขเก้ามันจะมา
อืมแม่มั่นใจเก้า
มั่นใจเก้ามากเลย
อืมแต่ว่าบ่ทันได้ฝัน
ถ้าเก้ามาฟันล่างเลยศูนย์เก้าหนึ่งเก้าบนหรือล่างวิ่งไปเลย
ค่ะ
เอฟ ซี เลขเก้าสวยมากแปดรองเก้าเด่นนะคะบน
ค่ะ
แปดรองเก้าเด่นวิ่งบน
เลขวิ่งนี่บ่ทันหลุดบ่จ้ะแม่
โอ้มันยังไม่หลุดสักทีเลยขนาดว่ามันหลุดมันก็ยังเข้าตอนที่มันออกไอ้สี่หกนะเบิกทรัพย์
ค่ะ
สี่หกแม่ปล่อยศูนย์หกแต่ เอฟ ซี แม่คนเก่าแม่ก็เลยว่าถ้าอยากให้ชัวร์ก็วิ่งศูนย์กับหกนั่นแหละลูกแม่ก็ว่าอย่างนี้
ค่ะ
มันก็เข้าชนบนชนล่างนี่แหละเลขวิ่งแล้วโค้งสุดท้ายไงที่เบิกทรัพย์ว่าหลุดไปงวดหนึ่งนะแม่ยังบอกมันจะหลุดได้ไงโค้งสุดท้ายก็เข้าหกสี่สี่หกฟันล่างให้อยู่จนดอก
เออเออ จ้ะ
ไม่หลุดนะคะ
<laughs>
แต่เราไม่ได้เอาออกหรือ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 ว่าแม่ให้เบิกทรัพย์อยู่
ค่ะ โอ้ บ่บ่บ่ได้ให้
ศูนย์หกหกสี่หกสองแม่ให้อยู่ไม่ใช่บอก
บ่ได้แม่
แม่นบอก
แม่ให้ เอฟ ซี แม่บ่ายสองแม่ว่าน่ะ
โอ้กะ กะสิแม่นล่ำล่ำผิดท่อนตัวกัน
จ้าแม่ให้แต่ เอฟ ซี ช่วงบ่ายสองว่าเลขหลานน่ะแม่
ล่ำเออล่ำผิดเออใช่
เออแต่เบิกทรัพย์หันบ่ได้ลง
มันมันมันแปลกไหมอ่ะเบิกทรัพย์
เออ
ยังมาฟันหกเจ็ดล่างอีกเนาะ
จ้า
งวดเมื่อกี้เนาะ
คือมันเป็นสัญจรแม่ก็ยัง หาตัวฟันบ่ทันได้บ่ทันนิ่งเนาะค่ะอันนี้เอาหยิบลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ยังไม่นิ่ง ยังไม่นิ่ง ค่ะยังไม่นิ่ง ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไปซะก่อนมีเท่านี้ล่ะเดี๋ยวถ้าวันใกล้ๆจะออกนะเบิกทรัพย์ใกล้วันที่จะออกนะ
คร่าวๆจ้า
เอาวันใกล้ที่จะออกนะเบิกทรัพย์โทรมาเลยวันที่จะออกนะแม่จะยุ่ง
ค่ะ โอ้จ้าได้ใกล้ๆพุ่นละแม่เดี๋ยวสิโทรเอาอีก
เออสมมุติว่ามันจะออกมืออื่นมือเนี่ยเบิกทรัพย์โทรหาแม่เลยก็ได้
จ้าเพราะว่าหนูก็คิดพ้อแม่พอดี
บัดถ้าแม่ฝันอีก
เออต้องรอแม่ฝันว่าฝันจั่งใดเนาะ
มันบ่ได้ฝันจิตมันนิ่งเกินมันเลยไม่ฝัน
อืม <laughs>
สมาธิไปสมาธิมาหลับบ่รู้เรื่อง เบาใจขนาดเลย
เดี๋ยวรอฝันก็ได้
คิดว่านะแม่จะบอกเลขที่แม่ปล่อยไปเนี่ย แม่จะต้องฝันอีกว่าฝันยังไง
ค่ะ
ชอบที่สุดเลยล่างในศูนย์กับหนึ่ง
แม่มักล่าง
หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เอฟ ซี ไปซื้อซื้อก่อนหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะคะ ล่างนะคะมีสองหางก่อน
ค่ะ หยิบลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า
หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าโอ้งวดบ่หันนี่ก็ว่าหาซื้อยากเนาะแม่
อ่า แม่นบางมองกระเต็มได้เบิกทรัพย์อ่ะหกเจ็ดนั่น
อืม
เจ้ามือมันป่านหูขายแต่ล่างให้เขาบนบ่ขายเอา
<laughs>
เป็นตะนายบ่เจ้ามือบัดนี้ หรือมันมันมันลอยเบิ่งกันของเฮาเอาฟันบน
เลขลอกเลขลับก็บ่ทันมา <laughs>
มันบ่ขายบนบ่แม่ก็จนเล็ดตวนเพิ่นนั่นน่ะหลาย
เออ
หลายคนได้เขาบ่ขายบนให้นะเอา
ค่ะ
ล่างน่ะจะเอาเท่าไหร่ก็เอาแต่บนไม่ขายพะนะ
โอ้
อุ๊ยสันดอก
มันน่ะออกบนคักเนาะ
โอ้ยก็เลยเว้ากับเพิ่นอยู่บ่แม่นมันมันลอยบางเลขแม่ว่าแม่ฟันบนอันหก อันหกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดฟันบนอย่างเดียวนั่นบ่แม่นมันมันลอยบน
<laughs> เออ งวดนี้ งวดนี้บ่ทันฟันแม่นบ่ย้านอั้น
ยังบ่ฟัน บอกเลย เอฟ ซี โค้งสุดท้ายนะแม่จะรับสะรับสายเลยวันออกโทรมามันถึงอั้นไม่ทัน
อื
ต้องเล่นอย่างนี้
ม ค่ะ เมื่อวานมื้อเลขออกสิยังสิฟันเนาะค่ะ
วันเลขออกตั้งเป้าไว้เลยห้าร้อยสายก็จะรับ
อืม
นาทีต่อนาทีอย่าชวนคุยนะคะ เอาเลขอย่างเดียว <laughs> วันนั้นน่ะ
<laughs> ถามเลขคือจบนะคะเนาะ
คันชวนข่อยเว้าแล้วข่อยบ่เว้าน้ำเด้อข่อยสิปล่อยเลขอย่างเดียวเลยทำเฮาเว้ากันนี่เบิกทรัพย์เข้าหาหกสายเราเด้นี่
อืม
มือเลขออกน่ะ
มื้อเลขออกหั้นน่ะ
เออ
คือบ่ให้เว้ารำไรเอาเลขอย่างเดียว
ยังไง แม่ก็คำนวณได้เก้าเลยล่ะงวดนี้น่ะ ปล่อยไปเลย
ปล่อยให้เขาหยิบลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะแม่เนาะ
หยิบลอตเตอรี่ไปเลย
เดี๋ยวมื้อเราจั่งฟัน
แปดเก้าเนี่ยสวยที่สุดนะแปดเจ็ดแปดเก้าเอฟ
อืม
ซี ไปหยิบลอตเตอรี่เลยนะคะ
คือ คือจั่งมื้อเลขออกเนาะแม่เนาะ
อืม
มื้ออั่น มื้อ มื้อที่แม่ มื้อสุดท้ายเนาะ เบิกทรัพย์โทรไป
ค่ะ แม่นเห็นว่าแม่ยังหกเจ็ดหกเจ็ดแม่นี่เขาไปเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่เนาะ
มื้อสุด เออ แม่ว่าซื้อไม่ได้ซื้อหกเจ็ดเป็นโลดแม่ว่าบัดสุดท้าย
เออฟันหกเจ็ดเลยหกเจ็ดเป็นยังว่าบัดสุดท้ายแม่ก็ย้ำสองคำหมดโอ้ยแล้วลูกสอนอ่าเบิกทรัพย์ดูไลน์ยัง
ยังทันได้เปิดเดี๋ยวสิเปิดแม่
เปิดไล่เบิ่งเลยแม่ซี่ลูกศรฟันจับคู่บน
จ้ะ
ลูกศรแดงยิ่งคือยี่ซี่ไปทั้งเลขหกเจ็ดอ่ะว่าซื้อกับเงินแล้วสันดอก
<laughs> ค่ะ
ไปดูไลน์เลยแม่แม่ส่งไลน์ที่ว่าเลขชุดอย่างนี้อย่างนี้แม่ส่งให้ เอฟ ซี อย่างนี้อย่างนี้เปิดไลน์ดูเลยของเบิกทรัพย์นะ
ค่ะ
กดดูแล้วก็เห็นอ่านไล่จะเสียงมันมันเข้ามาคือศูนย์เนี่ยสันดอกถ้ามันเขาส่งเลขเขาไล่ให้แต่ที่อ่านไล่บอสันดอก
<laughs> เอฟ ซีหลายเดี๋ยวสิเปิดเบิ่ง
มันกัน เอฟ ซีคอมเมนต์มาว่าแต่แม่หมอไม่อ่านไลน์แอดก็เลขสัญจรพูดเลยมันก็
ใส่
มันก็เสียวเหมือนกันแต่ทีนี้
<laughs>
เราก็เราก็วิ่งจับมันได้เหมือนกันแหละ